ไม่หน่อย โอ้พอดีพอดาหัว
เฮ้ยใครสั่งเจ เจ
ท้องให้ลงมา
แป๊บนึงค่ะ อันนี้สามร้อยรวมสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือสองก้อนนะคะลูกค้า เมื่อกี้สามก้อนร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้สามร้อย อันนี้สามร้อยสามร้อย
อันนี้อุ้ยช็อกโกแลต
โอ้ยกินยังไงวะเนี่ย
หนูเตรียมกระดาษเช็ดชู่มาให้แล้ว อ่ะ อ่ะถือ ช็อกโกแลตนูเทลล่าหงเปา
แล้วเนยน้ำตาลมันไม่หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
สุด
ฮะ
ๆ โอ้โห เนยน้ำตาลไม่หวานเจี๊ยบหรอก นมข้นหนูหวานเจี๊ยบ
อร่อย
ไหน
ข้าวก่อนนะเยอะกว่า
บอกว่ามัน
แม่ขอช็อกโกแลตหน่อย